มีเงินอยู่สัก20 บาท ผมก็จะเก็บไว้ซื้อขนมของผมเองเอ้ยอะไรวะเนี่ย หล่อแล้วตลกชอบมากเลยเหรอ อำเภอไม่ไกลนะตรงนี้ แต่แค่ว่ามันปิดแล้วแค่นั้นเอง พรุ่งนี้เหรอ กินน้ำอุ่นๆ กินยาอุ่นๆ เฮ้ย เอาเป็นว่าดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับผม แล้วก็ใกล้ปีใหม่แล้วขอให้ มีความสุขมากๆทั้งปีนี้และปีหน้าแล้วก็ ตลอดไปนะครับผม
แล้ววันนี้ค่ะได้มาร่วมงานสยามมิวสิกเฟส 2022 นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีที่เปิดโอกาสให้ศิลปินแบบว่าปล่อยของกันเต็มที่เลย รู้สึกไงบ้างที่ได้มาร่วมงานนี้คะ
ก็จริงๆผมอย่างที่บอกคือไม่เคยขึ้น fest ที่แบบคนเยอะขนาดนี้มาก่อน ก็ตื่นเต้นเหมือนกันตอนอยู่ข้างหลังเวทีก็รู้สึกว่าคนเยอะมาก ขอบคุณจริงๆที่มาร้องเพลงด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสมาเล่นที่นี่ครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม
ขอเสียงดังๆให้กับเจฟซาเตอร์ด้วยนะคะ
สับไปสับมา แต่ไม่เป็นไรครับผม มันก็ไม่เสียหายที่จะเป็นคนแปลกหน้า เพราะว่า ชื่อมันเป็นแค่สิ่งสมมุติครับผมทุกคน ทุกคนตรงนี้ไม่มีชื่อนะ ผมก็ไม่มีชื่อ เราแค่มารวมกันตรงนี้เพื่อที่จะ ร้องเพลงอะไรด้วยกัน enjoy อากาศ enjoy นี่แม่งคือสุดแล้วอะ ของการได้ชีวิต ผมมีความสุขมากนะครับทุกคน หวังว่าทุกคนจะมีความสุข ในคืนนี้ ถ้าบางครั้งในชีวิตคุณจะลืมว่าคุณต้องไปไหนต่อ แต่เดี๋ยวคุณจะคิดออกเอง เพียงแค่ว่า คุณอย่าหยุดร้องเพลงก็พอ อย่าหยุดใช้ชีวิตก็พอครับผมทุกคน พูดเหมือนจะจบแต่ยังไม่จบนะยังเหลือเพลงหนึ่ง เพลงนี้ ผมได้เจอพี่บอยโยมูดมาวันก่อน